มันก็จะเรียงแบบนี้ครับนี่ด้านในสุดเนี่ยฮะจะเป็นบ้าน อ่าโบรกเกอร์นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหนึ่ง สอง สามอย่างอย่างนี้นะครับถัดมาก็เป็นอันนี้ฮะนี่ บ้าน คาบาเรตินะครับอ่า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นบ้าน ริเวเทียสนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นบ้านนี้ครับนี่ เมสตรอสนะครับแล้วก็สามกล่องแรกนะครับก็จะเป็นบ้านนี้ครับนี่ อ่ะมันมันจะมีสีบ้านอยู่นี้ด้วยนะขาวฟ้าดำนะครับนี่ปุ๊บนะฮะนี่ Obscura นะครับนี่ฮะหนึ่ง สอง สามอ่ะครับมันจะมันจะเรียงแบบนี้สามบ้านแล้วก็เรียงเข้าไปนะครับอ่ะหยิบออกมาสามกล่องนะครับอ่ะ รุ่นนี้น่าจะเป็น pre-release อันแรกที่ไม่ไม่มีพลาสติก wrap ครับไม่มีพลาสติก wrap อันนี้คือรักโลกมากแกะเลยครับเนี่ยฮะในกล่องนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นใช่ไหมครับ pre-release เนี่ยเรียกว่าเล่นแบบ sealed deck นะครับซึ่งก็เคยเล่าไป บ้างแล้วแล้วแหละครับบางร้านก็เก้าร้อยใช่ไหมบางร้านเก้าร้อยห้าสิบบางร้านพันพันหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่า รางวัลเขาแจกเยอะแค่ไหนนะครับซึ่งอ่า pre-release เนี่ยราคามันไม่ตายตัวนะครับแล้วแล้วแต่ร้านที่ขายนะครับก็ แล้วแต่เพื่อนๆลองเทียบกันดูว่าค่าสมัครกับอ่าค่าค่า product กับค่ารางวัลที่ได้อะคุ้มแค่ไหนลองดูแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับในกล่องนี้ฮะเขาเรียกว่ากล่อง pre-release นะครับปึ๊บ เนี่ยครับนี่ ปึ๊บเนี่ยครับในกล่องก็จะมีแค่นี้เลยครับนี่ฮะหมดแล้วกล่องนี้สามารถเก็บไว้เอาไว้เก็บของได้เอาไว้เก็บการ์ดได้นะครับมันจะมีสลักอยู่คนนี้ฮะเป็นสลักเนี้ย จะงอยข้างบนมันเอาไว้เก็บการ์ดได้นะครับนี่ฮะได้ลูกเต๋าสี ฟ้าครับแล้วก็มีโลโก้ของ Street of New Capenna นะครับไม่ใช่โลโก้บ้านแต่แต่อย่างใดนะเป็นโลโก้ของชุดนะครับเป็นโลโก้ประจำชุดอ่าสีฟ้านะครับสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับน่าจะเป็นจุดนี้นะครับพวกนี้ครับมันจะมีครับ นี่ครับปกติเนี่ยเขาจะให้มาหกซองแต่นี่จะเหลือแค่ห้าซองครับถามว่าอีกซองนึงไปไหนนะครับอีกซองนึงจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยฮะเป็นซองใสๆเขาเรียกว่า Seed Booster นะครับผมไม่แน่ใจว่าชุดนี้เขาเรียกว่าอะอะไรแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า Seed Booster เอาผมจะเปิดซอง Seed Booster ให้ดูก่อนซึ่ง อ่า เขาจะบังคับตรงบ้านนะครับ เห็นไหมฮะอย่าง common ใบนี้เขาจะบังคับตรงบ้านผมแกะเลยแล้วกัน นะครับ อ๋อนี่นี่ก่อนนะนี่คือใบขั้นนะครับเป็นโลโก้บ้านนะครับนี่โลโก้ Obscura นะครับแล้วก็ไอใบนี้ครับนี่เขาจะให้มานะครับนี่นะครับนี่ The Obscura Gift Magician นะครับอ่าก็อธิบายความสามารถกันไปเนี่ยเขาก็เขียนเหมือนเดิมเลยครับเขียนเหมือนเดิมเลยก็คือนะฮะให้จัดตามนี้เขาแนะนำให้จัดตามนี้แต่ว่าชุดนี้มันจะมีพิเศษคือมันมี Seed Seed Booster เพราะฉะนั้นแกะเลยครับ ข้างหลังนี่มีทก token fish ครับผมให้มา token fish มาด้วยนี่เป็นปลา อ่า token fish นะครับอ่ะแกะเลยนะครับ ใน seed booster ผมเข้าใจว่าน่าจะมี promo อยู่ในนี้ด้วยครับ แล้วควรจะเป็น promo ตรงบ้านด้วยนะ อ่านะครับนี่ฮะนี่ common อันแรกนะครับ ก็คือตรงบ้านนะครับ ขาวฟ้าดำตรงสี ซึ่งเชื่อว่าบ้านอื่นก็คงเป็นจะตรงสีเหมือนกันนะครับ ถัดมาฮะนี่ฮะเป็น land ของบ้านนี้นะครับ เป็น land ของบ้านนี้คือ land Obscura Storefront นะครับนี่ปั๊บนี่ Skybridge Tower อันนี้คือ land อ่าคู่สีฟ้าขาวนะครับ อ่าแล้วก็นี่ฮะไอ creature ฟ้าขาวนะครับ เพราะว่ามันตรงสีไงขาวฟ้าดำหรือฟ้าดำหรือขาวดำอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่บ้านนี้ได้ใช่ไหมครับอ่ะสีขาวฮะก็ยังเล่นอยู่ได้อยู่ตรงกับบ้านนี้ใช่ไหมครับอ่ะสีฟ้านะครับอ่ะสีขาว Kill Shot อ่ะสีดำนะครับสามหนึ่งอ่ะ extract the truth อ่ะแล้วก็สีฟ้านะครับ พวกนี้เป็น common อ่ะ uncom ฮะ อันนี้ uncom ฟ้าขาว uncom แล้วนะฮะ แล้วก็ uncom สองฮะ สีดำ uncom สามนะฮะ นี่ฮะ ตรงสีขาวฟ้าดำสีสีตรงบ้านอ่าโอเคฮะ ตรงบ้านนี่ไงเขาเลือก rare มาตรงบ้านครับนี่ นี่ฮะ foil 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 rare foil rare นี่ Obscura Ascendancy นะครับ ก็คือใบ promo ของอันนี้ได้แบบนี้ แล้วก็ตัว promo ก็จะเป็นใบนี้ฮะ Obscura Ascendancy ซึ่งปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งเราเอามาทำ sealed deck ได้อ่านะครับ ประมาณนี้ อ่ะ มาฮะ ลุย ลุย ลุยฮะ ลุย common ข้ามไปเลย uncom หนึ่งครับผม มีฟอยฮะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ มีฟอยฮะ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามอ่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ land เหรอ ใช้งานยากนะครับ เจ็บ เจ็บแน่นอน เจ็บแบบไม่ต้อง search ด้วยนะฮะ เจ็บจริง ๆ อันนี้ <laughs> นะครับ ไม่ไม่ search เลยฮะ เจ็บ อ่ะ ผมไปตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ foil uncom อันอันอัน uncom ตัวนี้เก่งนะครับ ตัวนี้เก่งใช้ได้นะฮะแล้วก็เป็น basic land แล้วก็ตัวเป็นอ่า treasure นะครับ อีกฝั่งเป็นใบโฆษณานะครับ นี่ Obscura ตรงบ้านพอดี ตรงที่สองอ่านะครับ นี่ปั๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่มีฟอยล์ฮะอันนี้ อ่า uncom หนึ่ง uncom สองอุ้ยไอ้นี่ ไอ้แรดนี่เก่งครับ Uncom สามครับ แล้วก็ rare เบอร์สองสามศูนย์ วอยเรนโอ้ยตรงบ้าน โอเค โอเคฮะ โอเค ตรง ตรงบ้านแต่ถามว่าราคามีไหมนะครับร้อยเก้าสิบไปไปก่อนแล้วก็อ่า ฮอสไทนะครับอ่าฮอสไทสิบหกบาทอ่านะครับ บวกไป อันนี้ครับ นี่ Obscura Ascendancy ใช่ไหมครับยี่สิบสี่บาท โอเค บวกยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่ะ Obscura Interceptor นะครับ ยึดตามนี้ไปก่อนบวกสี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะโอเค ต่อกันนะครับ ต่อกัน ปั๊บ common หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่า น่าจะมีฟอยล์นะ น่าจะมีฟอยล์นะครับ คิด คิดว่านะครับ เอาไอ้นี่ออกด้วย เอาเอาไอ้นี่ออกด้วย อ่ะนะครับ มา uncom หนึ่งนะครับ uncom สองครับ uncom สามครับ เอ้ย เอ้ย ขอบสวย land เหรอ land มา land Broker Ascendancy ขอบทองที่ไม่ foil โอเคนะฮะ foil rare land นะ land ออบเฮ้ย มาอีกแล้ว Obscura Ascendancy มาอีกแล้ว เจ็บนะฮะ เจ็บ อ่า บวกไปอีก ยี่สิบสี่ บาทนะฮะ บวก ยี่สิบสี่ แหม เป็น slot foil rare สักทีเนาะ แต่ว่าดันได้แบบว่า Obscura Ascendancy นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Broker Ascendancy บวก เก้าสิบ อ่า ตอนนี้ สามร้อยแปดสิบแปด เหลืออีกสองซอง เหลืออีกสองซองครับผม มา ต่อเลยดีกว่านะครับ อ่า เอาเว็บออก เอาราคาออกนะครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มี foil มี foil มี foil uncom หนึ่ง out of the way uncom สอง nimble ไอ้นี่ตรง ตรง ตรงบ้านนะครับ uncom สาม แล้วก็ land เหรอ ชัยโย land รอดทุกใบครับ land รอดทุกใบ สิบเหรียญกว่าทุกใบนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นลุ้น foil ก่อน foil uncom อ่า Elegant Entourage นะครับ แล้วก็ land โอ้ย นี่ฮะ เป็นใบนี้ครับ ใบ Punch Board นะครับ เม็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเปิดได้ land รอดครับ เปิดได้ land รอดครับ บวกสามห้าศูนย์นะครับ นี่เจ็ดร้อยแล้วครับ อ่าเจ็ดร้อยแล้ว ซองสุดท้ายของกล่องแรกนะครับ บ้าน Obscura นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ mythic ไปไหนนะครับ อ่ะ Methos Charm นะครับ charm ของบ้านเมทอส An offer you can refuse ใบนี้ครับ ใบนี้ครับ อยากจะบอกมาก อยากจะบอกมาก ใบนี้ครับ An offer you can refuse สองเหรียญครับสองเหรียญหกสิบกว่ากว่าบาทนะครับ land เหอะ land เหอะ แดง อ๋อ อัน uncom อีกใบ แลยังแลยังแลแล้วแลสีแดง Professional Face Breaker อ่าอันนี้ตัวนี้ก็น่าสนใจ เจ็ดเหรียญโอ้ เจ็ดเหรียญเนาะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองร้อยนะครับสองร้อยนะครับถือว่าราคาถูกต้องนะครับร้อยแปดสิบบาทโอเค เก้าร้อยแปดสิบสามรอดครับผมกล่องนี้รอดแล้วชัยโย รอดแล้วฮะเออกล่องที่สองมานะครับเต๋าสีเขียว นะครับอ่า โอเคฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่คือกล่องที่สองนะครับนี่ก็มี ห้าซอง Draft Booster นะครับไม่ใช่เซตไม่ใช่เซตนะเป็น Draft Booster นะครับแล้วก็ Seed Booster หนึ่งซองนะครับให้ใบแรกมาเหมือนกันนะครับใบแรกเหมือนเหมือนกันเดี๋ยวเราดูว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันทุกใบหรือเปล่านะครับอ่ะ ใช่ไหมครับเหมือนกันอ่ะนี่เหมือนนะครับอ่ะนี่เหมือนฮะเหมือนกล่องที่แล้ว อันนี้ไม่เหมือนกล่องที่แล้วให้ฟ้าขาวอันนี้ให้ฟ้าให้ฟ้าดำ อ่านะครับอันนี้ให้ฟ้าดำอ่าอันนี้ให้ดำฮะกล่องกล่องที่แล้วให้ฟ้าขาว ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนในนี้จะ random อ่า แต่ว่า random ให้ตรงสี นะครับอ่า Disdainful Stroke ก็รีก็ reprint นะครับ uncom หนึ่ง uncom สอง Patch Up uncom สามมาอีกแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะได้ทุกทุกกล่องที่เป็นบ้านนี้ และเบอร์สองร้อยเก้า เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ใบเดิมมาอีกแล้วอ่าครับอ่าเริ่มต้นด้วยสี่สิบสี่บาทใบใบเดิมถัดมาจะเป็น foil pre-release ฮะ อ้าวทำไมสีเขียว เอ้ย foil pre-release สีเขียวเป็น foil pre-release random เหรอเนี่ย random นะครับ random เออ random ฮะเออ เนี่ยครับนี่ หกสิบบาทครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่มีฟอยล์ครับ Broker Charm อ่า Broker Charm uncom สอง uncom สาม อึ๊บ เอ้ย Getaway Car รถ รถหลบหนีครับสี่สิบบาทโอเคร้อยสี่สิบสี่อ่านะครับต่อมาครับต่อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ามีฟอยล์ครับนี่ uncom หนึ่ง Rogues Gallery นะครับเนี่ย uncom สอง Stimulus Package ไอ้นี้ก็เก่งนะครับ Alita's Chat rare หนึ่งเจ็ดเก้าปุ๊บ ขอบ Explosion นะครับอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะแต่มันอาจจะว่าไม่มีราคาหรอกแต่ผมผมชอบส่วนตัวแล้วก็มีฟอยล์ฮะ foil foil uncom อ่าโอเคนะครับอ่ะ บวกแปดสิบบาทโอเค นะครับมาต่อครับ อ่า common หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เฮ้ย common ขอบขอบไอ้นี่ฮะขอบขอบทองสวยดีนะ Uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามแล้วก็ สีฟ้า Mythic Mythic สีฟ้า Mythic สีฟ้า เอ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว เอ้ย เย้ โอเค ใบจัวนะครับ Event The Score ของการ์ด Kingdom สองเหรียญสี่สิบเก้าเองครับหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับ ตีใบใบนี้ร้อยร้อยบาทบวกหนึ่งร้อยอ่านะครับ เป็นสามสามสี่อ่านะครับ เป็นสามสามสี่นะครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะยังไม่อัปเดตราคานะครับ ประมาณนี้อ่ะสามสามสี่นะครับ ต่อมาโอ้ย land สวย land สวยฮะ land land สวยมาก อ่านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า uncom หนึ่งแว็กนะครับ uncom หนึ่งแว็ก uncom สอง Tainted Indulgence uncom สามแล้วก็ rare เบอร์ยี่สิบสี่ Rebel Housing โอ้โห บวกสามสิบอ่าตอนนี้สามร้อยหกสิบสี่อ่านะครับสามร้อยหกสิบสี่แล้วก็ซองสุดท้ายของกล่องที่สองนะครับซองสุดท้ายของกล่องที่สองมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีฟอยล์ครับผมอ่าเอาเอาแล้วเอาแล้ว foil mythic ว่า uncom สอง uncom สาม Ob Nixilis Ob Nixilis rare เบอร์สองร้อยเจ็ด land land Obscura Ascendancy foil common เอ้ย Disdainful Stroke foil สวย โอเค โอเค กล่องนี้เจ๊งฮะ กล่องนี้เจ๊งเลย <laughs> ปึ๊บ อ่านะครับ Seed Booster เหมือนเดิม Seed Booster เหมือนเดิม ก็เขาจะให้เหมือนกันแค่ใบแรกกับใบที่สองนะครับ ที่เหลืออาจจะ random มาบ้างนะครับ อ่ะ มานะครับ มาโฟกัสหน่อย อ่า โอเคครับ อันแรก common แล้วก็ land นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฟ้าดำนะครับ กล่องแรกเป็นฟ้าขาว กล่องที่สองเป็นฟ้าดำนะครับ อ่าไอ้นี้เหมือน เหมือน เหมือนกล่องสอง เหมือนเลย เหมือนกล่องสอง เหมือนเลยนะครับ เหมือนกล่องที่แล้วเปียบนะครับเขาอาจจะมีแบบตัวฟ้าขาวกับฟ้าดำเนี้ย เหมือนเลยครับ เหมือนเลย เหมือนเลย uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามเหมือนเปียบเลยครับ เรียงเหมือน เรียงเหมือนกันเปียบเลยนะครับ rare อ่า โอเค เป็นตัวอื่นแล้วครับ นี่ฮะ Holus Clever Conductor อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะดูนี่ก่อน ดู Prerelease Foil ก่อน rare Cut Your Loss อ่าโม่ครับจับ จับโม่จับโม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้น Seed Booster อันนี้ได้เป็น Cut Your Loss กับ Taurus นะครับ Clever Conductor นะครับอ่าโอเคอ่านะครับ เริ่มต้นที่สี่สิบบาทโอเคนะครับตัวนี้สี่สิบบาทแล้วก็ Cut Your Loss นะครับบวกไปหกสิบนะครับอ่าบวกไปหกสิบอ่าตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยพอดีแล้วกันบวกหก สิบ อ่านะครับหนึ่งร้อยพอดีตอนนี้ นะครับอ่ะโอเค ได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่มีฟอยล์ฮะ uncom หนึ่ง Sizzling Soloist uncom สอง uncom สาม นะครับแล้วก็ Mythic rare เบอร์ร้อยเก้าสิบสอง อ่า Incandescence Area นะครับของบ้านคาราบิตี้ฮะอันนี้น่าจะเจ็บนะครับน่าจะเจ็บอยู่ ยี่สิบแปดบาทอ่าก็ตามฟิซซี่ไปนะฮะอันนี้แรงฮะเจ็บอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเอ้ย สวยนะสวยนะสวยนะนี่คือเอ่อ common land คู่สี common uncom หนึ่ง out of the way uncom สองมาอีกแล้ว nimble นะฮะ uncom สาม Riveteers Decoy แล้วก็ rare เบอร์หนึ่งหนึ่งหก โอเค Professional Face Breaker นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้ผมจำได้สวยครับสวยอ่าครับมา ต่อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีฟอยมีฟอยมีฟอย มีฟอยนะฮะนี่ฮะ Maestros Charm เอ้ย an offer you can refuse โอเคบวกฮะหกสิบห้าบาทบวกก่อน Riveteers Mythic Mythic จ้า Mythic จ้า Power ห้าสี่ น้องแหมวเหรอน้องแหมว น้องแหมว น้องแหมวเจ็ดเมีย <laughs> น้องแหมวมาครับผมน้องแหมวมาโอ้น้องแหมวมาโอ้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 น้องแหมว foil rare foil rare land ว่า land land Endless Detour เฮ้ยใบใบนี้เก่งมากใบนี้เก่งมากเจ็ดเมียประมาณสองร้อยนะครับอ่าบวกเจ็ดเมียไปสองร้อยครับผมอ่า บวกสองร้อยก่อนบวก สองร้อย ร้อยยี่สิบ ตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยอ่าได้อยู่นะเจ็ดร้อยฮะได้อยู่ได้อยู่ นะครับ นะครับอ่ะซองที่ห้านะครับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่มีฟอยล์ฮะ แว็กนะครับแว็ก Tainted Indulgence Cement Shoes แล เซียโทราเอ็นวอย หกสิบห้าบาทก็ตีไปห้าสิบแล้วกันห้าสิบบาทนะครับ บวก ห้าสิบ อ่าตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้นะครับถือว่าโอเคนะใช้ได้ใช้ได้เหลือ ซองสุดท้ายครับผมจะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นกับซองนี้ครับซองนี้ควรจะได้ประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบก็จะรอดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยสวย เจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่เอาละเอลสเปดเอานี่ดีกว่า เอาเอานี่ดีกว่าออบนิกซิลิส ออบนิกซิลิส ออบนิกซิลิส และเบอร์เก้าสิบสาม เฮ้ย ประมาณสิบบาทนะครับผมตีไปก็ประมาณอ่าให้สามสิบแล้วกันปัดปัดขึ้นเป็นเป็นหนึ่งเหรียญ แล้วกันนะครับอ่าบวกไปสามสิบ อ่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามยังไม่รอดครับ ยังไม่รอดอันนี้คือตายครับตายนะครับแต่ว่าถ้าเอากล่องแรกมาเฉลี่ยรวมนะ เห็นไหมครับกล่องกล่องแรกเราได้ land ไงกล่องไหนเปิดมามี land คือรอดนะครับเพราะว่าตัว land เนี่ยสามร้อยกว่าบาทนะครับเฉพาะแค่ land เนี่ย land land สามสีอะ land ใบเดียวครับสามร้อยห้าสิบบาทถ้าเมื่อไหร่เปิดได้ land คือรอดเลยเลยครับ บอกเลยนะครับเปิดได้ land คือรอดตายเลยครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะอ่าเดี๋ยวเรา recap กันอีกรอบนะครับนี่ฮะ วันนี้เราเปิด Obscura นะครับไปสามกล่องนะฮะนี่ฮะนี่บ้าน Obscura นะครับเปิดไปสามกล่อง นะครับกล่องแรกที่เราได้ฮะ กล่องแรกนี่ถือได้ว่าเอ่อ ผลผลประกอบการดีมากครับ ผลผลประกอบการดีมากถึงแม้อ่ะกล่องแรกฮะได้วอยเรน นะครับนี่ กล่องแรกได้ Obscura Charm สองใบฮะนี่ได้ประมาณนี้ครับคือได้ Facebreaker ฮะร้อยแปดสิบแล้วก็ได้ land สนามมวยฮะสามร้อยห้าสิบแค่สองแค่สองใบนี้ก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับรวมกันนะครับที่เหลือก็คือกำไรครับนี่ใช่ไหมนะครับกล่องแรกซัดไปเก้าร้อยกัดซัดซัดไปน่าจะเป็นพันใช่ไหมเก้า เก้าร้อยกว่ากล่องแรกนี่คือกำกำไรครับ ส่วนกล่องที่สองเนี่ยก็ เอ่อหลักร้อยนะครับร้อยกว่าบาทนะครับกล่องกล่องที่สองนี่ขาดทุนยับ นะครับถ้าเอากล่องแรกกับกล่องที่สองรวมกันและหารสองก็ถือว่าขาดทุนนิดหน่อยนะครับแล้วก็กล่องที่สามเนี่ยก็ถือว่าขาดทุนน้อยครับก็เฉลี่ยแล้วนะถ้ารวมราคาแบบ uncom อะไรที่เปิดมาได้แล้วด้วยก็คือเท่าทุนครับถือว่าเท่าทุนนะครับถือว่าใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับคือไม่ได้แบบว่าเจ็บอะไรมากมายนะครับถึงแม้ หลายคนก็จะแซวว่าเกลืออย่างเงี้ย ประมาณนี้ก็คือเกลือนะครับแต่ว่ากล่องแรกก็ยังกำกำไรนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเปิดสามกล่องเนี่ยได้ mythic เดี๋ยวนะดูนะว่าได้ mythic กี่ใบกล่องแรกไม่มี mythic นะครับแต่ว่าราคาเกินนะครับกล่องที่สองมี mythic หนึ่งใบนะครับอ่า ส่วนกล่องที่สามฮะ มี mythic หนึ่งใบโอเคอันนี้ถือว่า โดยเฉลี่ยแล้ว ก็ โอเคนะครับถือว่ารอดอยู่นะครับอ่ะได้อยู่น้องน้องแหมวเจ็ดเมียนะครับถือว่ารอดผมว่าโอเคนะฮะสำหรับสามกล่องนี้อ่านะครับ จุ๊กกุ่ยไปแล้วนะครับจุ๊กกุ่ยน้องแหมวและ ออบสคูล่า <laughs> ที่ที่ผมว่ากลางๆนะกลางๆก็ไม่ได้ว่าว้าวอะไรมากมายนะครับถือว่ากลางๆนะครับออบสคูล่าบ้านเราฮะขาวฟ้าดำบางทีถ้าใครเคยเล่นชุด Shard of ลาลาอาราล่าเขาจะเรียกว่า Esper นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเอาโทรมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับผมคุณแบงค์บ๊ายบายบ๊ายบายทุกท่านครับคุณธเนศบ๊ายบายสวัสดีครับ